อขน่อยปูเอ้ยลูกศิษย์ลูกธรรมมาขอเลขขอหวยงวดวันที่16 สิงหานะครับ มีโชคมีลาภอันใดก็จงโปรดจงเมตตามาเว้ามาจ้ามาแจ้งมาแสดงในเสียงปากผู้ขาให้เว้าออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าขัดอย่าฆ่าเด้อขน่อย แนมเบื้องแล้วที่หลังจำไว้แน่เด้อลูกเต่าเล่าหลาน นี่ครั้งแรกบ่ได้ว่าหยังลูกหลานหลายดอกโตตังมะโตติมิมิมะมะสังโฆพุทโธเตมะมะอะอุอุอะมะมะเมตตาเสด็จลงมาตัดติดขอจัดจิตขอตั้งติจอตัดติจอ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 นะเจ้าข้าจอจอ นี่ล่ะเด้อเขาว่าปูมือนี่ใจดีคักเนาะปูเนาะเป่าออกมาว่าหาสาม
สาธุสาธุให้ลูกหลานรวยๆเนี่ยเอาแม่นเด้อปู่เด้อ
สาธุเด้อ ขอให้เป็นความจริงเด้อปูเอ้ย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับตอนนี้นะครับ อาจารย์สมศักดิ์นะครับ ก็เดินมาแล้วนะครับ เดินมาแล้ว เดินมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับ ที่จอมปลวกแห่งนี้นะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้เนาะเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกให้แม่นๆเลยนะครับ คุณผู้ชม ครั้งแรกแม่นๆเลยนะครับสำหรับจอมปลวกสถานที่ แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีวิญญาณสิงอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ คุณผู้ชมดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ คนสุรินทร์ทีวีครับวันเรียกเอาเบอร์นะครับ กับอาจารย์สมศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้โชคได้ลาภกัน3ตัวตรงๆเนาะกับอาจารย์สมศักดิ์นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ ชาวบ้านก็แห่กันมาเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อจะมา ขอ โชคขอลาภนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายเดือน ก็คือวันที่ 16 เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ฝนตกแน่เนาะขอให้ฝนตกแน่เนาะ
เออฝนก็ตกมานำเด้อปูเอ้ย
ขอให้ฝนตกมานำเด้อปูเอ้ย
ปูเอ้ยปู ฝนก็ตกมานำแห้งๆแน่นี่ข้าวน้ำก็
ครับ
ตายหมดแล้วนี่ สิบ่ได้กินข้าวกินน้ำลูกหลาน
มา ได้ยินเขาลือเขาสาว่าม่องนี้ ให้โชคให้หวยแม่นนะครับ ลูกศิษย์ลูกธรรมเลย ลูกเต่าเล่าหลานได้ทัศนาจรมาในมือนี้ก็มือดีมืองาม มือวันที่13มือโชคดี นะครับ ก็ขอให้ คุณสิ่งที่
เป็นหยังล่ะน้อปู่น้อ
เอ้ย
มาถามหน่อยไกลๆเด้อ
บ่ลือก็ได้
เจ้าว่าใจโย
มาครับมาถามเรา
เจ้ายาม
เป็นหยัง
ก็ได้เอง
เข้ามาเลยเข้ามาถาม
ก็ได้องค์หน้าเจ้า
ก็ได้งาม ก็ได้เอง
ไอ้กันแบบนา
มองก็ได้ เอาปูบอก
ปัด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 พระพัดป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 ัดออกนะเจ้าค่ะอันไหนสิ่งที่ไม่ดีขอให้คุณครูบาอาจารย์จงจัดปัดออกนะเจ้าค่ะสะสางออกไป ลูกศิษย์ลูกธรรมมาดีนะเจ้าค่ะไม่ได้มาทำอะไรอะไรนะเจ้าค่ะมน อิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิ พุทธปูชามหาเตชวัน สาธุเด้อสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์องค์พระพ่อรหันตา พ่อธรรมจ๋าธรรมเวียงธรรมพระแก้วองค์การพระธรรมนิจจา500พระองค์ พระธรรมตั้งแต่กกแต่เก่าธรรมตั้งแต่เงาแต่เดิมคุณสังกษาป่าสังกสีคุณแม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาอยู่ในไหในนานี่ก็ดีอย่าขัดอย่าขวางเปิดทางให้ผู้ขาได้เห็นหูรู้จริงเห็นแจ้งแสดงออกมาในเสียงปากผู้ขามีอันใดให้เว้าออกให้ชัดเจนเด้อหน่อย องค์พระพุทธรูปก็ดี
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์สมศักดิ์นะครับ พร้อมทั้งชาวบ้านนะครับ ก็แห่กันมาขอโชคขอลาภนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ กับจอมปลวกแห่งนี้นะครับ บอกว่างวดที่แล้วนะครับ ให้ถูกแล้ว หนึ่งงวดนะครับ มาขอให้ถูกแล้วหนึ่งงวด แต่งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับ คุณผู้ชมห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ ดูนะครับ วันนี้ชาวบ้านมาเยอะนะครับ
ขอหน่อยปูเอ้ยลูกศิษย์ลูกธรรมมาขอเลขขอหวยงวดวันที่16 สิงหานะครับ มีโชคมีลาภอันใดก็จงโปรดจงเมตตามาเว้ามาจ้ามาแจ้งมาแสดงในเสียงปากผู้ขาให้เว้าออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าขัดอย่าฆ่าเด้อแม่นางธรณีและคุณปูอยู่นี่ก็ดี ขอจงเปิดทางให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นจริงเด้อขน่อยมีอันใดให้เว้าออกชี้แจงแสดงออกให้ชัดเจนเด้อขน่อยมน มน อวิคิตาจิตตาภริตังพนันตุ สาเคกาเมจารูเปคิริสิขราตเตจันตะดิเควิมาเนติเปรันเทจะคัมเมตะรุวานาคาหันเนเคหะวัตุมาหิเคเตปุมาจยันตุเทวารธารสายวิสเมยคาคันทปานาคาติทันตาสันติเกยังมุตนิวรวาจานังสาทาวเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกาโรอายมทันตาธรรมัสสวนกาโรอายมทันตาธรรมัสสวนกาโร อายมทัน ตา สาธุมนเด้อขน่อยคุณพระอรหันตา พ่อธรรมจาธรรมเวียงธรรมพระแก้วองค์การธรรมหาพระองค์ก็ดีลูกศิษย์ลูกธรรมขออาราธนานิมนต์จงเสด็จมาสวมมาบันดาลในเสียงปากในจิตใจผู้ขาขอให้เว้าออกในเสียงปากผู้ขาขอให้เว้าออกให้ด้านออกให้เต็มปากเต็มเสียงเด้อขน่อยอย่าอันใดขอให้เว้าออกชี้แจงแสดงในเสียงปากผู้ขาขอให้เว้าออกให้ชัดเจนลูกศิษย์ลูกธรรมจึงจะได้หูได้เห็น ลูกศิษย์ลูกธรรมขออาราธนานิมนต์เด้อขน่อยธรรมห้าพระองค์ก็ดีศีลธรรมมนต์ มานะตังพิคาราสัง เนสาหังจามะมะติทิทุติยมปิมานะตังพิคาราสังเนสาหังจามะมะติทิตาติยมปิมานะตังพิคาราสังเนสาหังศิราสารใหญ่ชัยทาน124 บาทนะครับก็ขออาราธนานิมนต์เด้อ ลูกศิษย์ลูกธรรมมาขอโชคขอชัยมาขอน้ำปูนี่ละ ปูอยู่ม่องนี่มาขออยู่ม่องนี่แหละครับให้ตัวตรงๆแม่นๆเด้อ2ตัวหรือ3ตัวก็ขอให้เว้าออกในเสียงปากผู้ขาเด้อปู่เอ้ย ภวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จาจากาเยเจโตวิมุตติขัสสะโสมัสสะโสขัสสะหังมัสสะหัง ขัตถิตังมัตถิตังขัสสะสุมัสสะสุโภคะจะชนะกายะอาหังทีฆะรัตนังวรจิตตัง วาระสาหังพุทธมหาโพธรรมมหาปัญโยสังฆมหาโลโภพุทธอยู่ในจิตธรรมะอยู่ในจิต สังฆะอยู่ในใจธรรมะอยู่ในใจพุทธระลึกได้ธรรมะระลึกได้สังฆะระลึกได้พุทธมองเห็นตัวธรรมะมองเห็นตัว สังฆะมองเห็นตัวจักขุตาละเอียดกายะมาละเอียดสีละคะจาสีระคะอิมัสสาหังสีระคะตังบันละคะตังมาคะเสสังบรรลุและเจ้าข้ามน วิมุตติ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 มน วิมุตติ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  วิมุตติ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 ตาตาตาจ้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 าเด็ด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 จ้าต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 าจ้าจ้า จ้าจัดจัดจัดสับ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 นะเจ้าข้าเปิดนะเจ้าข้าลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์นะเจ้าข้าขอจงเสด็จเข้ามาสวมมาดานในเสียงปากให้ผู้ข้าได้หูเห็นนะเจ้าข้ามน เด็ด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 จัดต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 ัดจ้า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 เด็ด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 จัดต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 ัดจ้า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  จ้าจัดจัดจัดจ้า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 ดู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 นะเจ้าข้าดูให้ดีนะเจ้าข้าเดินดูเลาะดูตรวจตราดูให้ดี ดูให้ละเอียดนะเจ้าข้ามีอะไรขอจงเสด็จเข้ามาชี้แจงแสดงออกในเสียงปากลูกศิษย์ลูกธรรมนะเจ้าข้าลูกศิษย์ลูกธรรมใจให้มีสติมีปัญญานะเจ้าข้าขอจงนำเข้ามาสวมดานในเสียงปากลูกศิษย์ลูกธรรม ลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์นะเจ้าข้าลูกศิษย์ลูกธรรมอยากเห็นอยากรู้อยากทราบอยากเข้าใจมีอันไหนขอให้จงเข้ามาชี้แจงนะเจ้าข้ามน โดยเด็ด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 ตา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 จ้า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 ดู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  ดูดีนะเจ้าข้าดูให้ดีดูให้ละเอียดนะเจ้าข้ามีอะไรขอให้ชี้แจงแสดงออกบอกลูกศิษย์ลูกธรรมนะเจ้าข้าทำหาพระองค์ก็ดีคุณแม่ธรณีรักษาหน้าประตูหัวกันไดก็ดี ขอจงนำเข้ามาจาแจ้งแสดงออกนักเจ้าข้าเด็ดเด็ดเด็ดโดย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 เด็ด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  เด็ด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 จัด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 สับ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 โดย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 เด็ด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  เด็ดเด็ดนะเจ้าข้าเด็ดดีนะเจ้าข้าดูดีนะเจ้าข้าเดินดูเลาะดูตรวจตราดูให้ดีขอราธนานิมนต์นะเจ้าข้าขอนิมนต์ ดูให้ดีดูให้ละเอียดนะเจ้าข้ามีอะไรขอจงนำเข้ามาจะแจ้งแสดงออกในเสียงปากลูกศิษย์ลูกธรรมลูกศิษย์ลูกธรรมอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นจริงนะเจ้าข้าขอจงนำเข้ามาจะแจ้งแสดงออกบอกในเสียงปากลูกศิษย์ลูกธรรมนี่ละคุณเอ้ย ในโพ้นนี่ก็มีแต่จอมปลวกเด้อปู่เอ้ยปู่มาแล้ว
มาเด้อ
ปู่มาแล้วเด้อคุณเด้อปู่มาแล้วโดยปู่มาแล้ว ปู่เอ้ยผู้ขามาโดยความดีมาโดยความงามเด้อปู่เด้อ ผู้ขามาขอโชคขอลาภงวดวันที่16สิงหานี่มีโชคลาภอันใดบอกลูกเต้าเล่าหลาน มาบอกให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นแจ้งมาแสดงออกในเสียงปากผู้ขาเด้อปู่เอ้ย นี่ละเนาะเขาว่าทั้งกายทั้งใจทั้งวาจาคุณศีลคุณธรรม นำมาเว้ามาว่านำมาจ๋ามาแจ้งมาแสดงออกในเสียงปากของคุณศีลคุณธรรมองค์พ่อสมศักดิ์ มาได้ตั้งจิตตั้งใจด้วยความดีความงามมาขอโชคขอดวงในปูนี่แล้วขน้อย นำมาเว้ามาว่าบอกผู้ขาเมื่อกี้มันลูกศีลลูกธรรมเขามานี่มืดมนเลยเมื่อกี้เป็นจังไดน้อปู่เอ้ยผู้ขาอยากฮู้นี่ละน้อเขาว่ามาก็มาแบบบ่พร้อมเพียงกันน้อลูกเต้าเล่าหลานนี่น้อ โอ้จังสี่ก็มีน้อมาหาโชคมาหาดวงต้องมาด้วยความดีความงามมาด้วยความบริสุทธิ์เว้ากันให้ถูกทองถูกต้องถูกแถว นี่ล่ะคุณเอ้ยจัดปั่นกองม่องปั่นกวง ปูเพิ่นมาเมื่อกี้เพิ่นมาห้องไห้นี่ล่ะปูเด้อมาห้องไห้เมื่อกี้เห็นลูกเต้าเล่าหลาน บางคนก็นั่งอยู่พุ่นบางคนก็นั่งอยู่นี่ บางคนก็นั่งอยู่พุ่น
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่
แนมเบิ่งแล้วคือจังบ่สามัคคีกันนี่แหละเขาว่า
เข้ามาเข้ามานี่
เออมานั่งพี่เด้อมานั่งพี่ปูเอิญเรามาเข้ามาใกล้ๆเออเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
นี่ล่ะปูมาเบิ่งแล้วว่าลูกเต้าเล่าหลาน สิบ่พร้อมเพียงกัน มาแล้ววังหนึ่งมาปั๊บเขามาห้องไห้แนมเบิ่งห้องไห้เลย
อืม
นี่ล่ะปูสิเว้าให้ฟังปูสิบอกให้ฮู้ ปูสิบอกให้เข้าใจเด้อต่อไปเวลาไปเฮ็ดอันใดก็ได้เฮ็ดน้ำกันมาเขามาน้ำกัน นี่แหละเขาว่า แนมเบิ่งแล้วที่หลังจำไว้แน่เด้อลูกเต่าเล่าหลาน นี่ครั้งแรกบ่ได้ว่าหยังลูกหลานหลายดอก
ไลฟ์สดคน
โดยขน้อยอโหสิกรรมเด้อขน้อยลูกเต่าเราหลานมันบ่ฮู้
35
จังว่าออกมาไวแท้น้อคุณครูบาอาจารย์
เออไม่เลขาอยู่
ผมยังบ่ทันได้ถามว่าจังสี่จังสั้นซ้ำปู่บอกมา53เพิ่นว่า
สาธุสาธุ
นี่ล่ะเด้อเขาว่าปู่มื้อนี้ใจดีคักเนาะปู่เนาะ มาเว้าออกยังบ่ทันปานใดออกเว้าออกมาว่า53
สาธุสาธุให้ลูกหลานรวยๆเนี่ย
สาธุเด้อสาธุขอให้เป็นความจริงเด้อปู่เอ้ย
สามตัวจากไหนนะปู
นำได้ถามว่าสามโตจังไดเนาะปู นี่ละเนาะเขาว่าความจริงความเว้าความจริงความว่าธรรมมาจ๋าบอกให้หูดูดีทุกสิ่งอย่าง ทั้งมาบอกไว้หูดูดีทุกสิ่งอย่างทั้งกายและจิตใจมาเว้าออกให้ในศีลในธรรมโดยขน่อยปูมาเว้าออกว่าในศีลในธรรม นำมาเว้าลูกศีลลูกธรรมนั่นละขน่อยลูกศีลลูกธรรมมาขอปูขอถามปูนี่ละปูเอ้ยการเว้าการว่านอกคุณเอ้ยความจริงแจ้งแจ้งมาแสดงออกให้ชัดเจนมีความเห็นว่า53 53นี่มาแท้ละคุณเอ้ย53 53
สาธุสาธุ สาธุเด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้เป็นจริงเด้อขอหน่อยลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์
53 53
นำมาเว้าใสละสามโตมีบ่นอปู่เอ้ยมาเว้าออกสามโตเบิ่งให้หูแน่นาทุกสิ่งอย่างทั้งกายและวาจาในจิตใจผู้ข้าอยากหูอยากเห็นว่าสามโตมันมีโตใด เว้าให้สองโตแล้วก็เอาสองโตไปเป็นหยังลูกเต่าเหล่าหลานเอ้ย
ได้สองโต้เองบ่
โตนำนะครับผม
อยากได้สามโต้
นำมาเว้าองค์เอ้ยจงเว้าจ๋านำมาเว้าให้ผู้ข้าได้หูเห็นเป็นแจงนำมาแสดงออกบอกในจิตใจผู้ข้าพระองค์เอ้ยจงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาล นำมาเว้าให้ผู้ข้าว่า89
89
89อีกแล้วเด้อคุณเอ้ยจำไว้ 89 89
เลขสามตัว 89นะครับคุณผู้ชม
89
89
นำมาเว้าออกให้ว่า89ปูเพิ่นว่า 89 อีก
สองตัว
ครับ
นำมาจ๋าแจงไว้ทั้งใจและจิตสิทธิ์อยากหูว่าขอสามโต มาเป็นก้อแดงออกเว้าให้ผู้ขาได้จ๋าเว้าออกมาให้หูเห็น ปูบ่หูสามโตดอกคุณเอ้ย
บ่หูสามตัว
นำมาป่อนสอนดูผู้การแกง มาให้จัดแจงแสดงออกบอกไว้ว่ามามือนี่ปูให้ไวคักนอแป๊บเดียวปูให้เลยนอสามหาว่าเนี่ย
3553
3553
สัปปริติกายโยสัมมาปฏิเควะมะเปปุตังอเตโยสัมมาปเตธามะมะโบเรสันทามะมหาปุปาเตโยสังโฆพุทโธเตมะมะปฏิทันนังตังมะโตติมิมิมะมะสังโฆพุทโธเตมะมะอะอุอุอะมะมะเมตตาเสด็จลงมาตัดติดขอจัดจิตขอตั้งติจอตัดติจอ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 นะเจ้าข้าจอจอ จอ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 นะเจ้าข้าจอดีจอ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 มนมนมนขน่อยองค์เจ๊กมาแล้วเด้อขน่อยองค์เจ๊กมาอีกแล้ว
องค์เ
องค์เจ๊กมาอีกแล้วเพิ่นว่าจังสี่เด้อองค์เจ๊กเพิ่นว่า720
องค์เจ๊กมาแล้วครับ
720เด้อองค์เจ๊กเพิ่นเว้าว่า 720สัปปริติกาเยสัปปเรตรังเอวังสปปติเทมะมะโมเมมะมะอะอะมะมะอะอะปฏิเตวะโสตังณกายเยเจโตวิมุตติห้องบรรลุมองดูแล้วขอให้มีความรู้ความเห็นความจริงแสดงออกมาในจิตใจลูกศีลธรรมความรู้ทราบความเห็นดีขอให้มีโชคมีชัยขอให้มีทรัพย์สินและเงินทองขอให้มองดูแล้วขอให้เป็นจริงนิสาตังนางโสโตโตโสตังอะอะมะมะพะพะโพเพจัวตังอังเนโสเตะตังหลอดหลอดเตะตังหลังเตะตังกอ
เลขเดิมบ่ เลขที่ได้มันก่อน เลของเจ๊ก
เกียตั้งไหลสอเตะอาเจียโอ้ยเตะตั้งหมอเจียโตลังสีโอ้จุป่าปังปังปังองค์เจ๊กว่าปังปังปัง
ปังปังเลยปังปังเลย
โอ้เจียตังไหลเจียตั้งกอเชียตงนังปังปังปังโอ้สาธุสาธุขอให้ปังปังเด้อสะหน่อยสา
ปังปัง720 720
ปังปังกันเจ้าบุญเจ้าบุญงอยเอ้ยคนก็บ่ตกให้ลูกให้หลานก็ได้มี ใส่มีสอยแน่ รอเราแล้วหมดแล้ว
โอ้ยขอให้ปังปังเด้อ
ปังปังเลยเด้อ
สวยไหมครับ สวยมากเนาะ ก็ ปู่พองแล้วนะครับปู่
ดื้อนอเนี่ยปูโจ
ให้ 30
ปูเจกมาเว้าให้3โตเพราะว่าปูทั้งนี้เขาบ่ฮู้ว่า3โต
อืม ครับ
ที่เข้ามาเลขในปูอย่างเข้ามาที่ว่าเราให้
เขามาแหลกเลยปูว่าลูกหลานเนี่ยมากก็บ่ค่อยพร้อมเพรียงกันนะต่างคน
บ่สามัคคีกัน
อ๋อ
ต่างอยู่ต่างคนต่างซุบซ่อนอยู่คนละ
เออ
อ๋อ
หม่องละห้อง
ก็เลยห้องให้
คือแนมปูแนมเบิ่งว่าคือจังบ่อันนั้นกันนะคือบ่วันนี้
ลูกลัง อ๋อ
ขอเข้ามาขอโทษอย่างแล้วก็มาพร้อมกันละวันนี้ดีละอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
เรียกปูอย่างอยู่นี่ครับปูจอมปลวกอยู่พี่เรียกอย่าง
ปูจอมปลวกปูจอมปลวกบ่มีครับมีแต่ปูนันมาครับ
ปูอย่าง
เจ้าที่
เจ้า
เจ้าปู
เจ้า
ปูเจ้าปู
เจ้าที่
ปูตา
ปูต้ามา
ปูตาอ๋อ
ครับปู
ปูต้ามาบอกเลข
ปูตา
ตานี่ปูตาอยู่ตรงน้องนี่ครับ
อ๋อ
อ๋อปูตามาบอกอ๋อ
ครับ ตรงนี้จอมปลวก
มักตัวนี้
ผมชอบตัวนี้ครับ
35
ครับ35
35
เอามองนี่ผมมักมองนี่ตัวนี้ครับ
ตัวเดียววงกลาง
ครับแต่นี่ของปูเจกนะครับของปูเจกใน เอายุพุ่นครับ ครับของปูเจกมาซ้ำอีกนะครับนี่
อ๋อ ปูเจกมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ฟันธงแน่นอนวันนี้
ผมก็ว่าฟันธงครับฟันธงกับฟันธงครับผมฟัน
ฟันธง
ฟันธง
ธงเลยครับ
อ่า
3ตัวนี้
ครับฟันธงเลยครับ
อ่า
ฟันธงเลยครับอาจารย์ฟันธงเลยครับ3ตัว
ตัวเลขก็มี89กับ53กับ
ครับ
720
ครับ
89 53 720เนาะ
ครับที่มองนี่ก็ผมก็คิดว่าตัวนี้ล่ะครับ
เด็ดอยู่เนาะ
ครับเด็ดตัวนี้ล่ะครับผมว่าเด็ดตัวนี้ตัวนี้ก็เด็ดคือกันล่ะครับ
เด็ดตัวนี้เลยอ๋อ ครับ สาธุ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 
ครับให้ลองเสี่ยงเด้อลองดูครับ
ครับ
ผมบ่ฮู้เว้าหรอกครับถ้าเขาออกจากทรงแล้วผมเว้าบ่เป็นครับ
ครับ อ๋อ
เอาโมเป็น
ครับครับ
ครับเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์โอเคครับอาจารย์สาธุสาธุเด้อขอบคุณหลายๆอาจารย์ครับ
อ๋อครับขอบคุณหลายสาธุสาธุ ได้เลขดังเพิ่น37นี่นะ
อ๋อนี่อัน 53
53นี่ 53อ๋อ
53 3มันตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนั่นเด้เลขแม่น้ำหนึ่งก็ได้มา3มันยัง353
53 นี่ 353
เขาสิขายบ่จะว่า
บ่ แต่ว่าเจ้าสอบเองตัว
แล้วแหละหันมักแต่มักนี่แหละหลักเจ็ดนี่เจ็ดนี่แหละ
มัก 72
จ้ะมัก72
72แล้วก็720นี่นะ
จ้ะ720 แล้วก็นี่
ได้ตัวเลขแล้วก็ไปนะครับคือฮา
ครับ
ซื้อกลับหน้ากลับหลังเอาอะเนาะตัวนี้มันงามเออ
ซื้อกับหน้ากับหลังเอาตัวนี้
ตัวนี้แหละมักนี่
เออ
มักดีบ่
นั่น
ครับครับ
เห็นว่าเข้าทุกงวดเลยถูกเลขทุกงวดไหม
ฮะ ก็ถูกงวดที่แล้วก็ถูก
ทุกงวดเลย ถูกกัน
งวดที่แล้วเจ้าก็ถูก
งวดนี้ก็ถูก
งวดนี้ก็จะถูกอีก
งวดนี้มั่นใจ
โอ้มั่นใจ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับนี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ90พอ
เอา 90% มั่นใจ
90พออ๋อ
90%
90% เลย
เออ 90%
หายตัวใดนี่ตัวใดตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้
วงกลมให้แน่ๆหน่อยเอามือวงกลมให้เบิ่งเออ โอ้ตัวนี้เลย
เออตัวนี้เลยจ้าจ้า
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่
720
จ้า
อ่ะโอเค
อาจจะเป็น 027ก็ได้เนาะ
จ้าซื้อกลับหน้ากลับหลังเอานะ
มันจะเป็นไปได้ไหม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ